สวัสดีครับ พวกเราแมวเงาะสตูดิโอ แล้ววันนี้เราก็จะมาแนะนำมือถือในราคา rate 10,000 บาทนะ โดยส่วนตัวแล้วคิดว่าช่วงราคาเนี้ยเป็นช่วงราคาที่แข่งขันกันสูงนะครับผมไม่ว่ามือถือค่ายไหนก็จะเอาสเปคมาแบบจัดเต็ม เพราะฉะนั้นผู้บริโภคอย่างเราก็จะได้สเปคที่คุ้มค่าคุ้มราคาที่สุด โดยวันนี้ทางช่องของเราก็จะเอามาเฉพาะมือถือ 5G เท่านั้นนะครับผม และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปเริ่มที่ตัวแรกกันเลยจ้ะ โดยตัวแรกของเราในวันนี้ก็คือ OPPO A3 Pro 5G ราคาเปิดตัวอยู่ที่ 9,999 บาท โดยสเปคที่ได้ก็จะได้เป็นจอ LCD 6.67 นิ้ว อัตรา refresh rate อยู่ที่ 120 Hz ความสว่างสูงสุดอยู่ที่ 1,000 nit โดยตัวนี้จะมีระบบที่ว่าหน้าจอเปียกก็ยังสามารถ touch ได้ กันน้ำกันฝุ่นระดับ IP54 ทางด้าน CPU จะได้เป็น MediaTek Dimensity 6300 5G 2.4 GHz GPU เป็นของ Mali G57 RAM 8 ROM 256 กล้องหลังอยู่ที่ 50 ล้านพิกเซล สามารถบันทึกวิดีโอได้สูงสุด Full HD Plus 60 frame rate ส่วนกล้องหน้าอยู่ที่ 8 ล้าน ทางด้านแบตเตอรี่ให้มา 5,000 มิลลิแอมป์ตัวชาร์จเป็นแบบ Type C ชาร์จเร็ว 45 วัตต์ ระบบปฏิบัติการ Color OS 14 Based on ที่ Android 14 มี 2 สีให้เลือกคือสีม่วงและก็สีดำนะครับ ตัวต่อมาเป็นของแบรนด์ Samsung นะครับ Samsung Galaxy A25 5G ราคาเปิดตัวเช่นเดียวกันนะครับ 9,999 ตัวนี้จะได้จอมาเป็น Super AMOLED นะครับผม ขนาด 6.5 นิ้ว อัตรา refresh rate อยู่ที่ 120 Hz นะครับ ตัวกระจกเป็นของ Gorilla Glass และทางด้าน CPU ได้มาเป็น Exynos 1280 Octa Core ความเร็วอยู่ที่ 2.4 GHz GPU เป็นของ Mali G68 RAM 8 ROM 256 สามารถเพิ่ม Micro SD card ได้สูงสุด1 TB แบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไว 25 วัตต์ ตัวกล้องหลังให้มา 50 ล้านพิกเซลนะครับ บวกเลนส์ Ultra Wide อีก 8 ล้าน และก็เลนส์ macro 2 ล้าน รูรับแสง 1.8 นะครับ สามารถบันทึกวิดีโอได้สูงสุด 4K 60 frame rate ส่วนกล้องหน้าความละเอียด 13 ล้านพิกเซล รูรับแสง 2.2 สามารถบันทึกวิดีโอได้สูงสุด 1080p นะครับ 30 frame rate ตัวนี้มีให้เลือก 2 สีคือสีดำแล้วก็สีฟ้านะครับผม และตัวต่อมานะครับผมเป็นของ HONOR X9b 5G นะครับผมราคาเปิดตัวเช่นเดียวกันเลยคือ 9,999 และตัวนี้จะได้หน้าจอเป็น AMOLED ขนาด 6.78 นิ้ว กระจกเป็นของ Gorilla Glass CPU เป็นของ Qualcomm Snapdragon 6 Gen 1 Octa Core ความเร็วอยู่ที่ 2.2 GHz ทางด้าน GPU ได้มาเป็น Adreno 710 แรม 12 นะครับ ROM 256 ระบบปฏิบัติการเป็นของ Magic UI 7.2 Based on มาจาก Android 13 นะครับผม กล้องหลังให้มาถึง 108 ล้านพิกเซล บวกเลนส์ Ultra Wide อีก 5 ล้าน และเลนส์ macro 2 ล้าน รูรับแสงอยู่ที่ 1.8 นะครับ สามารถบันทึกวิดีโอได้สูงสุดระดับ 4K 30 frame rate ส่วนกล้องหน้าให้ความละเอียดมาที่ 16 ล้านพิกเซล รูรับแสงอยู่ที่ f 2.5 สามารถบันทึกวิดีโอได้สูงสุด 1080p 30 frame rate แบตเตอรี่ให้มาถึง 5,800 มิลลิแอมป์นะครับ รองรับชาร์จไว 35 วัตต์ มีสีให้เลือก 3 สีคือสีส้ม สีดำ แล้วก็สีเขียว ตัวต่อมานะครับเป็นของ vivo Y200 5G โดยสเปคที่ได้หน้าจอจะเป็นของ AMOLED นะครับ 6.67 นิ้ว อัตรา refresh rate อยู่ที่ 120 Hz กระจกหน้าจอเป็นของ Gorilla Glass เช่นเดียวกันนะครับ กันน้ำกันฝุ่นระดับ IP64 CPU เป็นของ Qualcomm Snapdragon 4 Gen 2 Octa Core นะครับ ความเร็วอยู่ที่ 2.2 GHz GPU เป็นของ Adreno 619 โดยตัวนี้แรมจะมีให้เลือก 2 ขนาดนะครับ คือ 8 และก็ 12 ส่วนความจุก็มีให้เลือก 2 ขนาดเช่นเดียวกันก็คือ 256 กับ 512 สามารถเพิ่ม micro SD card ได้สูงสุด1 TB ทางด้านกล้องหลังนะครับ ให้มา 50 ล้านพิกเซล บวก 8 ล้านพิกเซลเลนส์ Ultra Wide รูรับแสงอยู่ที่ 1.8 นะครับ สามารถถ่ายวิดีโอได้สูงสุด Full HD 1080p 60 frame rate นะครับ กล้องหน้าความละเอียด 32 ล้านพิกเซล รูรับแสงอยู่ที่ 2.45 สามารถถ่ายวิดีโอได้สูงสุด 1080p 30 frame rate โดยจะมีสีให้เลือก 3 สีนะครับ ก็คือสีไทเทเนียม สีม่วง แล้วก็สีดำ สำหรับตัวต่อมา Realme 12 Plus 5G ตัวนี้ได้หน้าจอเป็นหน้าจอ AMOLED นะครับ 6.67 นิ้ว อัตรา refresh rate อยู่ที่ 120 Hz ความสว่างทั่วไปอยู่ที่ 600 nit ความสว่างสูงสุด 2,000 nit ตัวนี้มีสแกนนิ้วมือใต้จอนะครับ กันน้ำกันฝุ่นระดับ IP54 ทางด้าน CPU นะครับ ได้มาเป็น MediaTek Dimensity 7050 Octa Core ความเร็วอยู่ที่ 2.6 GHz GPU Mali G68 MC4 ความเร็วตัวนี้มีให้เลือก 2 ขนาดนะครับ ก็คือ 8 และก็ 12 ROM 256 ระบบปฏิบัติการ Realme UI 5.0 นะครับ Based on มาจาก Android 14 กล้องหลังให้มา 50 ล้านพิกเซล บวกเลนส์ Ultra Wide อีก 8 ล้าน และก็เลนส์ macro ที่ 2 ล้านนะครับ รูรับแสง 1.9 สามารถถ่ายวิดีโอได้สูงสุด 4K 60 frame rate ส่วนกล้องหน้าความละเอียดอยู่ที่ 16 ล้านพิกเซล รูรับแสง 2.5 สามารถถ่ายวิดีโอได้สูงสุด 1080p 30 frame rate ตัวนี้แบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์นะครับ รองรับชาร์จไว 67 วัตต์ สีมีให้เลือก 2 สีก็คือสีขาวแล้วก็สีเขียวนะครับ สำหรับตัวต่อมานะครับ สาวกมี่ต้องไม่พลาดนะครับ กับตัวนี้เลย Redmi Note 13 Pro Plus 5G ราคาเปิดตัวอยู่ที่ 12,999 แต่เวลาจัดโปรโมชั่นเนี่ย ราคาจะไม่ถึงหมื่นนะครับผม ตัวนี้ได้หน้าจอเป็นหน้าจอ OLED นะครับ 6.67 นิ้ว อัตรา refresh rate อยู่ที่ 120 Hz ค่าความสว่างทั่วไปอยู่ที่ 500 nit นะครับ ความสว่างสูงสุดของหน้าจออยู่ที่ 2,000 nit กระจกหน้าจอเป็นของ Gorilla Glass ตัวนี้สแกนนิ้วมือใต้จอนะครับ กันน้ำกันฝุ่นระดับ IP68 นะครับ ทนน้ำลึกได้ไม่เกิน 1.5 เมตร มาดูด้าน CPU กันบ้างนะครับ ได้มาเป็นของ MediaTek Dimensity 7200 Ultra Octa Core นะครับ ความเร็วอยู่ที่ 2.8 GHz GPU Mali G610 MC4 ความเร็วมีให้เลือกอยู่ 2 ขนาดนะครับ ก็คือ RAM 8 และก็ RAM 12 ส่วน ROM ให้มา 512 กล้องหลังก็ให้มาแบบจัดหนักจัดเต็มตามสไตล์ของมี่เลยนะครับ ก็คือ 200 ล้านพิกเซล และกล้อง Ultra Wide อยู่ที่ 8 ล้านพิกเซล และ macro ที่ 2 ล้าน สามารถถ่ายวิดีโอได้สูงสุด 4K 30 frame rate กล้องหน้าความละเอียด 16 ล้านพิกเซล รูรับแสง 2.0 สามารถบันทึกวิดีโอได้สูงสุด 1080p 30 frame rate นะครับ แบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไว 120 วัตต์แม่เจ้า ระบบปฏิบัติการ MIUI 14 based on มาจาก Android 13 นะครับ มีให้เลือก 3 สี คือสีดำ สีขาว แล้วก็สีม่วง และตัวสุดท้ายนะครับ จากแบรนด์ vivo กับรุ่น iQOO Z9 5G ราคากลางตอนนี้อยู่ที่ 11,000 กว่าๆนะ แต่เวลาลดราคาเนี่ยจะไม่ถึงหมื่นนะครับผม ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่ว่าสเปคคุ้มค่าคุ้มราคามากๆนะครับ หน้าจอเป็นหน้าจอ AMOLED นะครับ ขนาด 6.78 นิ้ว อัตรา refresh rate อยู่ที่ 144 ความสว่างสูงสุด 4,500 nit มีระบบสแกนนิ้วมือใต้จอนะครับ กันฝุ่นระดับ IP64 ทางด้าน CPU นะครับ ให้มาเป็น Snapdragon 7 Gen 3 Octa Core นะครับ ความเร็ว 2.6 GHz GPU เป็นของ Adreno 720 แรมมีให้เลือก 2 ขนาดนะครับ แรม 8 แล้วก็แรม 12 ส่วน ROM 256 สามารถเพิ่ม SD card ได้สูงสุด 512 กล้องหลัง 50 ล้านพิกเซลนะครับ บวกเลนส์ depth อีก 2 ล้าน รูรับแสง 1.8 สามารถถ่ายวิดีโอได้สูงสุด 4K นะครับ 60 frame rate ส่วนกล้องหน้า 16 ล้านพิกเซล f 2.5 สามารถถ่ายวิดีโอได้สูงสุด 1080p 30 frame rate แบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไว 80 วัตต์ มีให้เลือก 2 สีนะครับ ก็คือสีเขียวแล้วก็สีน้ำเงิน และสำหรับตัวนี้แนะนำให้รอตอนลดราคานะครับ เพราะว่าเขาจะลดราคาได้เยอะมากเลย และนี่ก็คือทั้งหมดที่ทางช่องของเราคัดมาให้นะ หวังว่าจะมีรุ่นไหนถูกใจเพื่อนๆนะครับ และสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณมากๆนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังกัน ถ้ามีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดก็ต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับผม และถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็ไปละครับ สวัสดีครับผม